น้องได้ บ่ติดอันใด เจ้าบ่ได้โทร
สบายดีพี่น้อง พ่อครัวเฮาเฮ็ดกินยามแลง
สบายดีพี่น้อง ลูกสาวกับแม่น่ะนอนอยู่ห้อง
สบายดีพี่น้อง
พ่อน่ะนอนอยู่นอก เข้าเฮือนบ่ได้ มื้อคืนนี้ เมือตี 2
คือเก่าพี่น้อง
เป็นหยังคือเป็นแนวนั้น
เก่าเนาะ
คือเก่า
วันซักคือเก่า บ่มี
อย่าถือกัน อย่าถือกัน อย่าถือกันก่อนนี้
เฮ็ดกินหยังน้อ สาวจ่อยอยู่อีผู้ชายเลยพุ้น
ไว้เฮ็ดมื้ออื่นเนาะ ไว้ต้อนรับแขก ขอส่องน้องเดือนเด้อพี่น้องเอ้ย
ส่องน้องเดือน
ต้อนรับแขกพี่น้องเอ้ย คั่วไว้พี่น้องเอ้ย ปลากะทั้งหมดจักโลก่อนนี่
เว้าง่ายฟังยาก เว้าง่ายฟังยากคือเคยหล่ะ มื้อที่ 2 คืนที่ 3
มันง่าย
เนื้อมันน่ะ
ปลานิลพี่น้องเอ้ย ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นจัดมาให้เนาะ ผู้ใหญ่ใจดีทางเจ๊เกาเหลา ก็ขอขอบคุณหลายๆ ขอให้อยู่ดีมีแฮง อายุมั่นขวัญยืน ร่ำรวยร่ำรวยเด้อ
เออ เจ้ากะ บ่าวผู้ชายเจ้าแล้ว เจ้ากะนิด
ปลานิล 20 กว่าโลเพิ่นว่า เจ๊เกาเหลาเอามาส่งให้หว่างค่ำนี่
เอาเวลามาซอยอีกมันจังบ่ยากหาเด้
เดี๋ยวมันมาที่หน้ามันสิบ่แม่นบ่
ก็เลยพากัน
เมือเฮือนก็ถือมานำ
หั่นไว้พี่น้อง ไว้เฮ็ดยอแขกอีกมื้ออื่น สิทอดแล้วก็สิลาบสดเอาเพิ่นว่า
ของไทยได้ของผู้ลาว ของผู้ลาวเฮ็ดเนาะ
แต่เลทได้แต่เนาะ
แต่เลท
คันหมดแล้วก็บ่ได้
โตดำไม้นั่น อยากหน่อยเนาะ อยากเทไว้เนาะมันน่ะเนาะ
มันคือบ่โฟกัส
มันอยากเทในดำมันเด้
แม่นๆ ดำไม้นะ
น้อยหักหมดเลย
โอเคพี่น้อง
จนนั้นก็ดำหลุดแล้วใส่งานบ่ได้ มันจับบ่ได้เนาะ
ยัง โอ้ย
คั่วอาหารไว้เฮ็ด
หมดเลย พรุ่งนี้ ใส่เจ้าแล้วบัด
ใครอยู่ข่อยบ่ได้ปรุง มันข่อยปรุงนี่ยังเฮิงข่อยสิไป
ฝากกดกระดิ่ง
ก็ลืมว่าลืม ได้เกลือหลายๆ แล้วมันยังหั่นเนื้อมันเป็นตัน เด้งดึงเด้งดึง
มื้ออื่นกับวันพุธ วันพฤหัส วันมะรืน กับ มื้ออื่นนี่ก็ยังบ่ได้มาได้มาฮื้อพี่น้อง
16 กว่า 61
นี่ก็ขอตัวไปก่อนพี่น้อง บ๊ายบาย สบายดี
คิดแต่ทรงผม โอ้ย กูอยากเตะเด้
เพิ่นสิบวชเพิ่นก็ตัดออกแล้วว่า
จ่อยนะ
เออ
ป
าดออกเลยเนาะนะ เอาเอา
นี่ของปาดเลย
เห็นเมื่อคืนใส่ 2,000 กำลังได้ หมอดำเข้ามา โอ้ยเข้ามา เช็ดให้หมอเบิด
แก้ม
นี่บ่ เออ
แก้มเกลือแล้วบ่
โอ้ พี่ไผ่บ่พลาดเลย
แล้วเอาหน้ามาบีบบีบบีบ
อย่าไปเล่นกับดำ
อาจารย์
อาจารย์
อาจารย์นี่ดำนะ
คันองค์ลง
เออ มันไปใส่เนาะ
บ่ให้เว้า
เด้ ไฟกะสิย่างยังนี่ ย่างอยู่ในเตานี่
ต้องไฟอยู่ต้นม่วงเฮ้ย เห็นไฟหุ่นๆ อยู่
ย่อ ย่อ อย่าไปเอาไหนเยื่อย
ต้นม่วงหรือเปล่า
เอาถ่านมาใส่เด้อ
จางห้องก็มาหมด
ทางนั้นสิลาบปลาตอง
บ่หมดคุยผู้สาว ผู้สาวบอกว่าแค่นี้เนาะ ข้อยอยากเบิ่งหนัง บอก
เรียบร้อย
โอ้ย หมอก็
ต้มเองเด้อ น้ำปลาแดก
ผู้สาวว่าแล้วหมอว่า
ผู้สาวเด้ พอดีได้ยินพอดี
เดี๋ยวเบิ่งหนังโลด
แค่นี้เรียกว่าจังไปเบิ่งหนัง
เบิดเลย ลาวมันละเจ็บไปเบิดเนาะ
สิลาบบ่นี่
บอกก็บ่ได้เนาะ บอกก็บ่ได้
บอกก็บ่ได้
ผิดเบิดอีก
ปลาอันนั้นได้
บอกยังนะ
แม่ก็บอก
ลาบกินแลง
เออ บอกไปเฮ็ดหยัง
โอ้ย
พี่น้องเอ้ย พี่น้อง ต้มน้ำไว้เด้อ สิลาบปลาตองนั่น
โอ้ย กำลังเตรียมทานอยู่ค่ะ
บ่แม่น
บ่แม่นหยังดอก อันเสียหลายเลยเลอ
บ่เมนูเฮาลาบปลาตองได้
ยังบอกบ่ได้ลาบก็ได้
แม่น เมนูลาบปลาตองแม่นแล้ว
จิบจิบ
แม่น แดงลาบปลาตอง ลาบปลาตองแล้ว
ไป ค่อยไปเมื่อกี้นี่ได้คืนนี่ เจ้าเอ้ย
อันนี้คันอยาก คันอยากคั่นส้มนี่ก็นี่
ได้ยังคืนได้อันนี้
แก้มๆ นะ ยำนะ
โอ้ ไปเบิดในขวดน้ำมือนะ ยันตาลายอยู่มื้อแลง เฮาบ่ฮู้ใบแดงซ้ำข่อยว่า
คืนนี้พันปล่อยไพ่อะไร ลูกบ่ทันได้ไพ่ ได้เมีย อยากได้ไพ่ก่อน ปล่อยออกมาให้ เพราะว่าบ่เห็นอันแล้ว พันเมือนอนไว้เมื่อคืน
รอค่าดอกแพง
เออ มาแล้วเจ้าได้ลูกไผ่อันนี้แหละ
บ่เฮ้ย เฮ้ย ใคร เบิดขวดตัวนี้แฮงก็สิได้ลูกไผ่คักมื้อแลง
โอ้ย
เคยนำไปอีกแล้วเจ้า
นั่นจะจอยยืมมา
ยืมมาเลย
ให้ดอกให้ไปไล่จุดเรื่อย
เลือกเอา
อ้าว ยังมาเทใส่กระซ้ำนี่อยู่
เอาหมอจะได้แล้ว
หลายเท
เอาลงน้ำ ลงน้ำ
ลาย
ใส่เกลือจ้ะนะ
เปิดอารมณ์ตัวนี้นะได้
คือบ่เอาลง
บ่าวคอดก็มาพี่น้อง
ก็จะบอกได้เนาะ แม่น
เดี๋ยวว่าได้ เดี๋ยวว่าหอด เดี๋ยวว่าหอดอีก
เทหม่องนี้บ่ เทหม่องนี้บ่
หม้อแกง หม้อหมู
ทางนั้นเพิ่นสิลาบปลาตองพี่น้อง
ข้างน้ำว่าให้ลาวอันน่ะ ให้ลาวอันน่ะเอง ให้ลาวปรุงเองน้ำปลาแดก
ผู้เฒ่าบ่ได้กินน่ะตีกันได้นี่
มันต้องแยกอันแผนกไปนำคือว่าเนาะ
สกอตล้างถ้วยเอามาแขวนไว้ส่ำฮ้านขาย
มันจังได้เฮ็ด
เออ บ่ยากดอก
ไปซอด้วย ไปซอสองคนโลด มันจังได้มาเฮ็ดให้มันแล้วพร้อมกัน
เฮ็ดต่อเนื่องเนาะ
เออ มันจะต่อเนื่อง
แม่น
จังว่า
เฮ็ดหลายอยู่บ่ เฮ็ดหลาย เฮ็ดหลาย
ผมสิเฮ็ดหมดอยู่แล้ว
เกือบ ลาบแต่ปลาตอง
เอาออกเขาก็มาก็ได้มาเฮ็ดคือเก่า แต่ไปเอาออกก่อน
เออ ก็แม่นนั่นแหละ เอาออกก่อน ต้องมืดแล้วบัดเนาะ ไม่
ตะเว็นตกแล้วมืดแล้วเนาะ
ตะเว็นตกแล้ว ไปนะ บ่ต้องเอาไป ไปแต่ปลาเลย
เจ้าบ่มานำบ่
ยังนางอันนี้
ไปนะแม่ สองรุมหนึ่ง โอ้ย ซอยปลา
โอ้ย ไปเข้าห้องน้ำยัง
โอ้ย ผ้าบ่มีนี่นะ ผ้าบ่มีด้ามพันได้อยู่
ยัง ยัง
เตียงนี่ก็ได้ มีเตียง บ่เตียงนี่ก็ได้ มันจะบอลอะไรเตียงลูก
โอ้ย ไปซอในหม่องเต้าลุงนี่ก็ได้ มันยังบ่ได้เอาไปโยกไป
อ้าว นี่ นี่ นี่
เปื้อน หม่องนี้มันเปื้อน
ก็ล้างลง ล้างลงตำหัว
บ่ เจ้าอย่าสู่มักง่าย
มันเปื้อนได้ไหมล่ะ มันเปื้อนแม่นอยู่ เปื้อน
ไปโกงจะได้
นี่แล้วโค้งหมดตัดสิน
บ่วงเพี้ยบ่วง
โอ้ ตัวยากเลย คือโค้งอีสาน ตัวยากนี่
ไปแล้วให้เวลา 3 นาทีก็แล้ว
ลุงฮะ
อดเอา
ลุงฮะ โดย เอาเลย คือบ่กินน้ำข่อยอะ
โอ้ย บ่กินข้าวปีได้นี่นะ
กินนะ กล้องกระจับอยู่เลย
กล้องจับตลอด
เออ กล้องยังจับอยู่
ถึงว่ากล้องกระจับอยู่
เป็นหยังก้อย
ห้ามตุ๊กติ๊กบ่
ตุ๊กติ๊กโลด
ป้าทำเตียงไปซั่นน่ะ
ติดกล้องวงจรไว้อยู่เดี๋ยวนี้นะ
ลายกล้องรอ
คนที่โยก
บ่ได้เป็นหยัง
เนาะ
กุมารทองเนาะ
ป้าทอดเอาบ่ได้ไหม
แม่น ทอดแล้วถ้าจ้อย
ปลาตอนนี้มีแต่ทอดอย่างเดียวนะ
ทอดเอา
เป็นแต่กินที่
มีแต่เอา เอาไว้โลดแล้ว
ที่ต้มมันยัง
ทอดยัง
เครื่องโคตร
เครื่องต้มโตเนาะ ต้มสุดหน้าเนาะ
ก็ขากรรไกรมันน่ะนะ
หลาย
ขานี่นะเป็นตายาก
แพงขนาดไหนก็
ยังไม่ ปลาตองนั่นน่ะ อ๋อ หัวใหญ่
ขากรรไกร
แข็งเป็นแข็ง
2-3 โล
เออ สองคนน่ะไปเอาเกล็ดปลาออก ตามไปเบิ่ง เอาจ้อย
แล้ว
คือบ่ไปจ่อยผัวเฮ้ย
ไปก่อนรถ ก็คือภาษาเคย
ทีมงานเอาเกล็ดปลาออกเนาะ บ่าวไซกับบ่าวคอด
สบายดีพี่น้อง
เปลี่ยนแผนก
เปลี่ยนแผนกพี่น้อง เฮาต้องแบ่งสรรปันส่วนก่อน ชุดนี้ใหญ่เด้ ชุดนี้พี่น้อง ชุดนี้ใหญ่พอดีโล
โตใหญ่กว่าหั่นบ่
แม่น อ้าย น้ำหน่อย น้ำหน่อยบ่ ใส่กระสอบดิ นี่กระสอบ มันมีอยู่แต่ว่าข่อยบ่ได้เอามานะ เดี๋ยวข่อยสิไปนะ เปลี่ยนใหม่เนาะ
จะช่องใดช่องใดเนาะ ลืม
มาฮอดนี่ก็สิได้ลาแล้วพี่น้อง ฝากรับชมกันคลิปหน้าเด้อ ช่องพ่อน้องมินพี่น้อง มาเป็นตากล้องให้
มาคู่มื้อแล้ว
สปอตไลท์บ่ได้ค่อยส่องไป ส่วนหลายก็คือสิไปหาสาวผมทองเนาะ นางกำลังฮอตช่วงนี้
ใช่ก็มาคู่มื้อพี่น้อง แต่ว่าสวยๆ มาเพิ่นก็เมือหัวกะหนกินน้ำแล้วก็มาอีก มื้อนี้ที่มันจะลบ เที่ยวหนทางเขาเจ้าเป็นโสเบิดแหละ
ตามเขาเจ้าสิขายดีน้ำมันน่ะเนาะ
น้ำมันขายดีเด้เนาะ
น้ำมันพันละบ่าว 10,000 น่ะน้อยเดียวหนึ่ง
มันค่อยที่ 50 บาท
โอ้ย 50 แหละ เออ บ้านโตกับบ้านเฮากับบ้านเดียวกันนั่นแหละ